สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งการคอมเมนต์การแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกการกดแชร์แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นพลังงานดีๆนะคะ ส่งพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้รับฟังอะไรที่มันดีสนุกสนานอะไรแบบนี้นะคะ หวังว่าจะทำให้ทุกคน happy หรือว่าฟังแล้วเป็นพลังงานดีๆได้นะคะ อะไรที่ไม่ใช่ก็ move on ให้เร็วที่สุดเนาะนะคะ topic นะคะค่ำคืนนี้เราจะมาดูซิว่า ใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอ่ยนะคะ ใครที่ยังไม่เจอหรือว่าใครเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า จะใช่คนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่านะคะสามไพ่นะคะ สามไพ่ Oracle Moonology นะคะโฟกัสที่ภาพที่1ค่ะ ภาพที่2ภาพที่3เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอ่ยนะคะ เรามาดูซิใครกันนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนที่เลือกกองที่1ค่ะ ใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอ่ย The Star นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขา หรือว่าเป็นคนที่ popular เป็นคนที่เพื่อนฝูงรักใคร่อย่างมากมาย มีเพื่อนฝูงมากมาย มีสังคมนะคะ มีหน้ามีตานั่นเองเนาะ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เซ็กซี่ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นผู้ชายเซ็กซี่ผู้หญิงเซ็กซี่ได้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นคน หน้าตาดีนะคะ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวมาดูซิใครนะ King of Cups ธาตุน้ำค่ะ ราชาถ้วยธาตุน้ำผู้ซึ่งเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็จิตใจดีนะคะ ชอบ เป็นผู้ให้คำปรึกษาคนนั้นคนนี้ขี้เล่นน่ารักนะคะ มีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์เป็นคนที่โรแมนติก อาจจะเป็นคนคิดมากซะหน่อย อาจจะเป็นคนคิดเยอะซะหน่อยนะคะ เป็นคน sensitive ด้วย รักธรรมชาติ รักทะเลนะคะ ชิลๆสบายๆนะคะ ของเขาสไตล์นะคะ ชิลๆ เป็นคนดูเท่นะคะ ดูมีหนวด ดูเท่ ดูสูงนะคะ หน้าตาดี friendly อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ จิตใจดี เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ เป็นคนที่ส่องอยู่กับคุณคนนี้ตอนอยู่ตอนนี้นะคะ รู้สึกติดอ่างยังไงไม่รู้เนาะ เป็นคนที่ เขาอาจจะส่องถึงคุณ ส่องหาคุณ หรือเขาคิดถึงคุณอยู่ณตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่า Two of Cups เหมือนกับว่าเจ็ดเหรียญมันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีความฝันจินตนาการเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นคนคิดนู่นคิดนี่จะทำอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วเป็นคนจะทำอะไรคือเลือก ช่างเลือก ช่างคิด ช่างเจรจานะคะ อะไรแบบนี้ Two of Cups ดูสิสวยงามมากเลยนะคะ เป็นคู่แท้ของคุณนี่แหละค่ะ เป็นคู่แท้ เป็นรักแท้ของคุณที่คุณจะอยากที่จะแต่งงานกับคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ Twin Flame ซึ่งกันและกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่ารับรู้ได้ว่านี่แหละคือคนที่ใช่ Two of Cups คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกัน นะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุ ทางไกล ต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ แต่คุณสองคนอาจจะได้มาตกหลุมรักกันเป็นรักแรกพบนะคะ Love at first sight รู้สึกว่ามีความผูกพัน รู้สึกว่าเหมือนกันนะคะ มีความแตกต่างแต่จะมีความเหมือน รู้สึกว่านี่แหละคือคนที่ใช่ เคมีเข้ากัน เข้ากันได้ดีลงตัวนะคะ เหมือนกับว่าพูดจาถูกคอ ความคิดหรือไลฟ์สไตล์บางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่ามันเหมือนกัน รู้สึกว่ามันใช่ มันลงตัวนะคะ แน่นอนคุณจะได้ แต่งงานกับคู่แท้ของคุณ และคู่แท้ของคุณนี่แหละค่ะ ก็อยากที่จะแต่งงานกับคุณจะแย่อยู่แล้ว คุณอยู่ไหนนะ ฉันเฝ้ารอเธออยู่นะคะ ราชาถ้วยผู้นี้เฝ้ารอคุณ อยากให้คุณ ได้พบเจอเขาเร็วๆเหลือเกิน King of Wands นะคะ เป็นราชา ไม้เท้าธาตุไฟนะคะ มีธาตุน้ำกับธาตุไฟเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคนเดียวกันแต่คือผสมผสานนะคะ เพราะเขาอาจจะมีความอบอุ่นจิตใจดีเป็นผู้ใหญ่นะคะ ขี้เล่นน่ารัก แต่อีกบุคลิกภาพหนึ่งเขาจะเป็นคนที่เป็นราชาไม้เท้าผู้ซึ่งมีความอีโก้ มีความ proud ทำงานเก่ง ทำงานหนักมาก บ้างานมาก แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูง ทำอะไรการตัดสินใจอะไรคาดคะเนอะไรนะคะ ได้อย่างเป๊ะทีเดียว แล้วก็มองการไกลทัศนคติต่างแน่นอน มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยนะคะ ราชาไม้เท้าผู้นี้ แล้วก็มีความหนักแน่นแล้วก็อดทนด้วยนะคะ เป็นคนที่จริงจัง ดูสินะคะ นี่แหละค่ะ คือคนที่ ใครที่อยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอยนะคะ คนคนนี้นี่เองเป็นคนที่แบบว่าเป็นคู่แท้รักแท้ของคุณจริงๆเลย ที่รอคอยการมาพบเจอกัน เขามีทั้งเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดี เท่ smart นะคะ คือเป็นผู้ชายที่ดู perfect มากๆเลยนะคะ สูงเท่หล่อดูดี ดู smart ดูอบอุ่น ดูจิตใจดีมากๆ แล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ popular ในหมู่เพื่อนเขา เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ คนอาจจะเข้าหาเขาเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เขาได้เจอกับคุณแล้วเขาจะตกหลุมรักคุณครั้งแรกที่เจอ และเขาจะเฝ้ารอคอยคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วเขาจะชัดเจนกับคุณด้วย แม้ว่าระยะทางหรือการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่าต้องนิ่งต้องห่างกันไป แต่ก็ยังคงรอคอยซึ่งจะได้มาพบเจอกัน นี่แหละค่ะ คนที่เขาอยากที่จะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอยนะคะ คนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ Make time for self love นะคะ แน่นอน เวลาที่มีความรักเข้ามา มีใครเข้ามา จงทำ เหมือนกับว่าคืออย่างน้อยรักตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าคนที่เป็นรักแท้เขาจะเข้ามารักเรามากกว่าที่เรารักตัวเองอีก เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจนะคะ ถึงเขาแบบว่าเขาจะไม่กล้าทำให้คุณเสียใจ ไม่ความเจ็บปวดเลย และความรักมันจะเป็นความรักที่ทนุถนอมให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ทำความรักให้มีความภาคภูมิใจซึ่งกันและกัน มีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะคะ คนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ หลับฝันดีนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู Romance Angel สัก2ใบดีกว่าเนาะ นะคะ ขอ Romance Angel อีกสัก2ใบดีกว่าเนาะ ขอ2ใบค่ะ ใครอยากจะแต่งงานนะคะ กับคนกองที่1ใจจะขาดแล้วเอ่ย Chemistry อย่างที่บอกค่ะว่าคุณจะมีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน เพราะว่าเป็น Two of Cups คุณจะรู้สึกว่ามี passion มาก และภายในใจความ strong นะคะ feeling นั้นมันจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ เขาจะยังไงเขาจะมาแต่งงานกับคุณ True Love โอ้ยคุณจะได้แต่งงานกับคนที่เป็นรักแท้ค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าขึ้น Two of Cups ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือเป็นรักแท้ เป็น True Love ของคุณนี่เอง คุณจะมีความรักความโรแมนติกมากๆ มันจะถึงเวลาในช่วงแห่งความรักความโรแมนติกของหวานละมุนของความรักที่มีแต่เราสองคนเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะได้แต่งงานกัน คุณจะมี attraction แรงดึงดูดเข้าหากันอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้มีความห่างไกล มีความ รู้สึกว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ พลังงานแห่งแรงดึงดูดจิตใจทั้งสองคุณกับสองคุณกับเขาจะเชื่อมถึงกัน เชื่อมโยงถึงกันได้ เพราะว่าเป็นคู่แท้รักแท้ทางจิตวิญญาณกันจริงๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในค่ำคืนนี้ แล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆ เช่นกันใจจิขาดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จงมีความสุขกับตัวเองให้มาก ปลดปล่อย energy พลังงานเก่าๆออกไปนะคะ แล้วก็รับพลังงานใหม่ๆเข้าไปในทุกวันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ รักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ค่ำคืนนี้เรามาดูซิว่าใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจิขาดแล้วเอ่ยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ โอ้ The Chariot ค่ะ คนต่างชาติต่างภาษาของคุณหรือเปล่า คนแดนไกลผู้นี้ คนคนนี้มีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ รักก็คือรัก ชอบก็คือชอบ ใช่ก็คือใช่นะคะ จะตามตืบนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ตามจีบสินะคะ ตามจีบคุณ แล้วก็จะอยากที่จะให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขาอย่างแน่นอนเลยทีเดียว The Chariot นะคะ เห็นไหม ไพ่ออกมาเองนะคะ ยังไม่ทันได้สับเลยเนาะนะคะ ใครอยากจะแต่งงานกับคนกองที่2ใจจิขาดแล้วเอ่ยค่ะ เรามาดูซิ The Chariot แล้วอะไรอีกนะ 3เหรียญ เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาได้ ระดับผู้นำได้นะคะ ระดับ CEO ได้เลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ แล้วก็เป็นคนทำอะไรมีการวางแผนในชีวิตเสมอค่ะ แผนที่1 แผนที่2นะคะ มี plan อยู่ตลอดเวลา plan นู่น plan นี่ แล้วก็แผนสำรองของเขานะคะ เป็นคนจริงจังละเมียดละไมกับชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะทำอะไรต้องเป็น step by step และเป็นคนอดใจรอสิ่งที่มีค่าได้ อดใจกับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะช้าๆค่อยเป็นค่อยไปได้ เพราะว่าเขารู้ว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะ เป็นคนหนักแน่น แล้วก็จริงจัง เป็นคนคิดมากเหมือนกันนะคะ มาดูซิได้อะไรอีก8เหรียญ เป็นคนขยันทำงาน ขยันทำมาหากินนะคะ ขยันขันแข็งมุ่งมั่นจริงจังมากๆเลย แล้วก็เพราะว่าเป็นคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการทำงาน หน้าที่การงานการเงิน หรือเก็บเงิน ชอบการทำงาน หรือว่ารักการทำงานอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แต่มีความมั่นคงมากๆเลย ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆซากๆทุกวัน แต่เพราะเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ คนคนนี้นะ ขยันขันแข็งอดทนด้วยนะคะ จริงจังด้วยแหละค่ะนะ เรามาดูซิใครอีกนะ The Moon นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับอะไรที่ซุบซิบนินทาหรืออะไรที่พูดจาลับหลังนะคะ อะไรแบบนี้เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบเรื่องราวอะไรที่มันอึดอัดไม่สบายใจ เพราะเขาจะเป็นคนที่โพสิทีฟ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่แล้ว แล้วจะให้มาคิดเรื่องอะไรที่มันเป็นลบๆเขาไม่ชอบอะค่ะนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะทำอะไรให้มันเคลียร์และสบายใจ ถ้ามีเรื่องอะไรที่มันอึดอัดแล้วก็เขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องแบบ ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเคลียร์นะคะ The Hangman The Hangman มันเป็นความรู้สึกของคุณกับเขาต้องห่างต้องนิ่งกันไปแน่ๆเลยใช่ไหม คุณอาจจะเจอเขาแล้ว Two of Cups มันมีการทิ้งระยะห่างเกิดขึ้นค่ะนะคะ Two of Cups ขึ้นเป็นรักแท้แล้วก็ Twin Flame อีกแล้วเหมือนกองที่1เลย เพราะฉะนั้นคุณกับเขาไม่ว่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไร รู้สึกมี passion มีแรงดึงดูดเข้าหากัน มีเคมีที่เข้ากันและศีลเสมอกัน Two of Cups เป็นถ้วยที่เหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างกันเรื่องของต่างชาติต่างภาษานะคะ อายุที่ต่างกัน ทางไกลนะคะก็ได้แต่มีความลงตัวรู้สึกเข้ากันได้ดีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ศีลเสมอกัน เขารู้สึกว่าอยากที่จะแต่งงานแล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ คุณจะได้พบเจอใครที่เป็นรักแท้และก็ได้แต่งงานกันจริงๆ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้เจอกับเขาแล้วก็ได้ แล้วเขารอการเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ The Chariot เป็นการเดินทางนะคะ การเดินทางมาพบเจอ การเดินทางได้สานความสัมพันธ์ ได้มาปรึกษาหารือพูดคุย วางแผนในเรื่องราวของอนาคตนะคะ คนคนนี้ทำงานหนักทำงานจริงจัง เพราะว่าต้องการที่สร้างครอบครัวหรือว่าที่จะแต่งงานนั่นเองนะคะ แน่นอนเหมือนกับว่ามันมีความอึดอัดไม่สบายใจ เพราะว่าการทิ้งระยะห่างออกไประหว่างคุณกับเขาหรือเปล่า ถ้าคุณได้เจอเขาแล้วคะแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ มันก็เลยขึ้นเป็น Two of Cups เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณ แล้วก็อยากให้เรื่องราวระหว่างเราสานความสัมพันธ์เป็นคู่รัก นะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาแต่งงานกับคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ หรือถ้าคุณยังไม่เจอใคร คุณอาจจะเจอใครที่แบบเป็นคนทางไกลอย่างที่บอกไป แล้วก็ได้คุยกันออนไลน์แล้วได้นัดพบมาเจอกัน และครั้งแรกที่คุณได้เจอกัน แล้วคุณจะตกหลุมรักค่ะ ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน รู้สึกว่าเป็นรักแรกพบ Love at first sight นะคะ คุณรู้สึกมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขามีความเหมือนกันเหลือเกิน รู้สึกว่าใช่ซึ่งกันและกัน แต่จะมีความแตกต่างกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัว แต่ภายในใจรู้สึกว่าใช่ แต่ความคิดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะใช่จริงไหม มันจะมีเรื่องของการทิ้งห่างกันเกิดขึ้น การพิสูจน์ใจกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ Twin Flame นะ เป็นอารมณ์ของความรู้สึกเป็นรักแท้นะคะ คนคนนี้ที่รอคอยที่อยากแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วนะ คนกองที่2นะคะ เดี๋ยวขอ Romance Angel 2 ใบค่ะ Free yourself นะคะ ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาดูแลตัวเอง Romantic Feelings ค่ะ คุณจะได้รับ Romantic Feeling ที่คุณไม่เคยได้รู้สึกมาก่อนนะคะ คุณจะมีความรักความโรแมนติกแน่นอนกับคู่แต่งงานของคุณ เพราะคนคนนี้เข้ามาแต่งงานกับคุณแล้ว จะเข้ามาทำให้คุณโรแมนติกมากๆเลยนะคะ จะแสดงออกความรักความโรแมนติก ในที่ที่ไป คนรอบข้างอาจจะรู้สึกว่าอิจฉาเบาๆนะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คนกองที่2นะคะ ไพ่สวยจังเลย นี่คือ topic ใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอ่ยนะคะ Trust all will be will นะคะ เชื่อในสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นไป เชื่อในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากๆ คนที่เข้ามาเป็นรักแท้ เป็นคนที่แต่งงานกับเราจริงๆ เขาจะเคารพให้เกียรติเรานะคะ แล้วก็ยกย่องเรา ไม่ทำให้เราร้องไห้ ไม่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจ เพราะเป็นรักแท้จริงๆ ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ เขาก็จะเสียใจ ถ้าทำให้คุณเจ็บ เขาก็จะเจ็บเหมือนกันนะคะ เป็นความผูกพันซึ่งกันและกัน ที่รอคอยการมาพบเจอกันนะคะ มามีความโรแมนติก แล้วก็ความรักซึ่งกันและกันนั่นเอง นี่แหละค่ะ คือคู่แท้ที่จะได้มาแต่งงานกับคุณ รอคอยคุณมานานมากๆแล้วจริงๆนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ happy ก่อนนอน แล้วก็มีความสุขมากๆ คืนนี้นอนหลับฝันดี เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราค่ำคืนนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วนะคะ ใจจะขาดแล้วเอ่ยนะ เจ้าเอ่ยมาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่3นะคะ ใครกันเนาะ10เหรียญนะคะ ไพ่ออกมาเอง10เหรียญ คนมั่งคั่ง คนร่ำรวย คนมีฐานะค่ะ เขาเป็นคนมีฐานะดีนะคะ มีทรัพย์สมบัติมากมาย เป็นคนร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นระดับผู้นำผู้บริหาร CEO ได้เลยนะคะ ดูสิ เขาจะมา support ดูแลคุณทุกอย่าง ไม่คุณต้องร้องขอสิ่งใดนะคะ มาดูแลคุณ มาเป็นผู้ให้กับคุณ มาเป็นความรักของคุณที่จะพาให้คุณกับเขาได้แต่งงาน มีคู่เป็นคู่ชีวิตกัน แล้วก็มีลูกด้วยกันนะคะ และคุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันจนถึงวันนั้นสุดท้ายของชีวิตเลย วันที่ธรรมชาติพรากคุณจากเขาออกจากกันนะคะ มีความรักความโรแมนติกความอบอุ่นความมั่นคงมั่งคั่งมากๆ คุณกับเขาจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยซึ่งกันและกัน เพราะเขาจะมาเติมเต็มทางด้านจิตใจคุณด้วย จิตใจที่เคยบอบช้ำ จิตใจที่เคยเสียใจมา เจ็บปวดร้องไห้มา คนคนนี้มา support ดูแลคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะว่าคุณกับเขาจะเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ ที่มาดูใจกันมา support healing จิตใจซึ่งกันและกันนะคะ ดีมากๆเลย 10 เหรียญนะ ถึงถ้าเขาไม่ได้เป็นแบบ เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะเป็นคนที่สร้างฐานะตัวเองจากศูนย์ขึ้นมาเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะคะ เด็กถือถ้วย อาจจะเป็นคนอายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือคนอายุมากกว่าก็ได้นะคะ คือเขาจะเป็นคนที่ถ้าอายุมากกว่าหรือไล่เลี่ยเนี่ย เขาจะเป็นคนที่แบบทันสมัยนะคะ ยังคงที่เป็นคนที่ทันยุคทันสมัยทันโลกนะคะ โซเชียลอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนพูดจาดี เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนขี้เล่น เป็นคนฉอเลาะ เหมือนกับว่าคุณจะโรแมนติกมากๆเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆเขานะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆที่จะได้เข้ามา คุณจะได้พบเจอกับเขานะคะ เป็นคนที่ทันสมัยแต่งตัวดูดีอยู่เสมอนะคะ เป็นคนชอบแต่งตัวหรือว่าบางทีก็เป็นคนชิลๆนะคะ เป็นคนที่สบายๆในบางครั้งนะคะ เป็นคนรักธรรมชาติรักทะเลหู10ถ้วยกับ10เหรียญนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้แต่งงานกับคนที่แบบมีพร้อมทุกอย่างนะคะ คุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวมีลูก2คนอย่างที่คุณต้องการนะ คุณอาจจะมีอยากมีลูกสัก1คน2คนก็ได้นะคะ คุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่สวยงามกับเขานะคะ เขาจะมารับคุณกลับบ้าน นะคะ คุณจะได้แต่งงานแล้วก็มีแต่ความสุขความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมีความโรแมนติกหมดเลย และมีความมั่งคั่งมากๆเลยนะคะ คนกองที่3ไพ่สวยจังเลยทำยังไงดีนะคะ คือสวยงามมากๆจริงๆนะคะ คุณจะได้แต่งงาน 8ไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาออนไลน์ก็ได้ค่ะ หรือคุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์เจอกันครั้งแรกรู้สึกว่ามี plan เรื่องการแต่งงานเลย หรือพอได้คุยกันเจอกันแล้วเดทกันแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันอาจจะมีความรู้สึกของการ รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาได้สานความสัมพันธ์ได้สมหวังได้แต่งงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเขาคนนี้รอคอยโอกาสที่จะ เข้ามาขอคุณแต่งงานนะคะ คุณอาจจะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ 4ดาบ 5ดาบค่ะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยการเคลียร์นะคะ คุณอาจจะได้รับ message จากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพื่อที่จะได้เข้ามาคุยมาเคลียร์เรื่องราวเขาจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ อย่างที่บอกค่ะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะ ขออีกหนึ่งใบสิคะไพ่สวยจัง 7ไม้เท้า คุณจะได้พบเจอกับใครที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ 7ไม้เท้ามั่นคงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แม้ว่าคุณสองคนจะมีเรื่องราวอะไรกันที่ทำให้ห่างต้องนิ่งกันไปนะคะ หรือว่าห่างไกลแค่ไหนความรักของคุณกับเขา หรือการที่คุณได้รู้จักกับใครบางคน มันทำให้ต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ เพราะว่าแม้มีความห่างความนิ่งอะไรกันไปเนี่ย ยังไงเขาก็รอคอยที่จะได้เข้ามาขอคุณแต่งงาน ที่จะได้เข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ผ่านการเจ็บปวดเสียใจมาก่อนก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีความรักที่เจ็บปวดเสียใจมาก่อน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ ซึ่งมาตรฐานการแต่งงานของเขาอาจจะค่อยเป็นค่อยไป step by step ไม่รีบแต่มีความมั่นคงนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาจะรู้สึกว่ามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน และ7ไม้เท้ามันเป็นความรู้สึกของยังไงเขาก็จะมาแต่งงานกับคุณให้ได้ 5ดาบการพูดคุยการเคลียร์มันมีเรื่องราวอะไรที่ยังคาใจระหว่างคุณกับเขานะคะ เกิดขึ้นในระหว่างการ take time กันนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ และคนคนนี้เป็นคนที่รักความยุติธรรมในความสัมพันธ์มากๆเลย เขาอาจจะมีความเป็นผู้นำอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่มั่งคั่งนะคะ แล้วก็มีแบบ plan อะไรที่คิดแตกต่างมากมาย มีความเป็นผู้นำชอบความยุติธรรม แล้วก็ เขาจะเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องรู้สึกว่า ไม่เท่าเทียมกัน สมมติว่าคุณอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆก็ได้ในเรื่องของวัยวุฒิหรือว่าคุณวุฒิหรือว่าเขาอาจจะมี power ที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเท่าเทียมกันแล้วก็เสมอภาคกันนะคะ ไม่มีใครได้เปรียบ ไม่มีใครเสียเปรียบนะคะ เราเดินหน้าคู่กันแบบคู่รักกัน แล้วก็แต่งงานสร้างครอบครัวแล้วก็มีความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยในสิ่งที่ผ่านมาในอดีตที่เจ็บปวด แต่คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเท่าเทียมกัน แล้วก็ support ดูแลคุณทุกอย่างด้วย มาสร้างครอบครัวความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งมากๆ support คุณทุกอย่างเลยทำให้คุณเข้มแข็งหนักแน่นแข็งแกร่งขึ้นมากๆขึ้นไปนะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเด็ดขาดนะคะ ขอให้ ทุกคนได้เจอ คู่แต่งงานที่เป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ topic ของเราใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอยนะคะ ขอ Romance Angel 2ใบค่ะ Reconciliation นะคะ เป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเจอแล้วนะคะ จงใช้เวลากับเขา ถ้าเขาเข้ามาชัดเจน แล้วรู้สึกว่าหัวใจสองคนตอบโจทย์ว่าใช่ ก็ลองไปต่อได้นะคะ หรือว่าเป็นคนอดีตชาติของคุณก็ได้ ถ้าคุณยังไม่เจอนะ เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่กลับมาเจอกับคุณนะคะ หรือเป็นคนที่คุณเจอแล้ว take time กันแล้วได้ห่างได้นิ่งกันออกไป เพราะว่าขึ้น8ไม้เท้ากับ5ดาบ การรอคอยติดต่อสื่อสารอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะว่า plan ที่คุณได้แต่งงานไว้ คนคนนี้เขายังต้องการที่จะไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ ก็มี2 choice เนาะ Express your love นะคะ มันจะไปต่อในเรื่องของความรักความโรแมนติกได้นะคะ จงใช้เวลานะ ออกมาอีกหนึ่งใบค่ะ attraction ค่ะ แรงดึงดูด คุณจะมีแรงดึงดูดปรารถนาซึ่งกันและกัน เพราะว่าคุณจะได้กลับมาเจอกันอีกนั่นเองนะคะ Open up to change นะคะ จง เปิดใจที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าใครกำลังได้ออกเดท หรือว่ารอออกเดท รอได้พบกับใคร คุณอาจจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่มีความแตกต่างจากคุณ แต่มีความลงตัวและความเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครอยากจะแต่งงานกับคุณใจจะขาดแล้วเอ่ย ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในค่ำคืนนี้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุข แล้วก็นอนหลับฝันดีนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ฝันดีนะ สวัสดีค่ะ